สวัสดีค่ะพี่น้อง <laughs> อันนี้มาในอีกจุดหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ อันนั้นคือเป็นร้านกาแฟจ้ะพี่น้อง นั่นเป็นร้านกาแฟที่มองเห็นประตูมาขายอาหารการกิน เวลาผู้เฒ่าเขาเจ้ามาย่างเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ เขาเจ้ามาย่างหิวอาหารเขาเจ้าก็มาซื้อกาแฟ เขาเจ้านัดกันมาซุมกัน เขาเจ้าก็มาซื้อกาแฟ ซื้อไอ้ขนมปัง เขาเจ้าเอิ้น kaka เอิ้นแซนด์วิช เอิ้น macka คือเป็นอาหารของฝรั่งของเขาเจ้าล่ะค่ะพี่น้อง เขาเจ้าก็มากินกัน เขาเจ้าบ่ได้อิหยังหลายดอกค่ะพี่น้อง พวกฝรั่งเขาเจ้าก็คือนี่ล่ะ ผู้เฒ่าเกษียณพังคุณแหน่แล้ว เขาเจ้าบ่เฮ็ดการเฮ็ดงาน เขาเจ้าก็มีเงินของเขาเจ้าเก็บ เพราะว่าเขาเจ้าเฮ็ดงานเสียภาษีมาแล้วเนาะจ้ะเนาะ เขาเจ้าเฒ่าแล้ว เขาเจ้าก็นี่ล่ะ กินอยู่กินแบบจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง เขาเจ้าก็นัดกัน นัดหมู่นัดเพื่อนเขาเจ้ามา มากินกาฟอกกาแฟ มากินอาหาร เพราะว่าคันมีแต่ไปกับไปหลาย มีแต่เฮ็ดกับเฮ็ดหลาย เขาเจ้าเอาสุขภาพ เพราะฉะนั้นเขาเจ้าถึงอายุยืนแหมจ้ะ อยู่นี่โดยมากเขาเจ้ามี ฮ้วย ฮอด 90 ปี ฮอดละ 100 พู้นหลายเดะค่ะพี่น้อง บ่แม่นน้อยน้อยเด้อจ้า พู้นเข้าไปทางใน แต่ว่ายายจ๋าก็บ่ได้เข้าไปถ่ายเอาของ เอาเขาเจ้าเบิด เพราะว่ามันก็เป็นส่วนตัวส่วนตัวของเขาเจ้าเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ เออ เพราะว่าคือยายจ๋านั่งอยู่นี่ก็นั่งนี่ก็คือบ่ได้ขออนุญาตเขาเจ้าดอก เพราะว่ายายจ๋าก็มาถ่ายเป็นแบบ คือเป็นสวนสาธารณะน่ะจ้ะพี่น้อง แต่เขาเจ้าก็บ่รู้ดอกว่ายายจ๋าถ่ายเอาเนาะ ก็แต่มันก็บ่มีเสียหายอิหยังจ้า เพราะว่ายายจ๋าก็พามาให้มาเบิ่งบ้านเมืองของเขาเจ้า นี่ยายจ๋าก็สิเอียงมาทางนี้ให้เบิ่งนำเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง นี่มาทางนี้ค่ะพี่น้อง นี่ นี่ค่ะพี่น้อง อันนี้ยายจ๋าก็สิ Jag ska gå och sitta den också.
Ja, jag ska
Pappa sitter här och väntar mig.
Nej, jag går lite runt. Jag ser dig. Jag kan gå.
Okej. Jag ska gå. Bara ta kort. โอเค ยายจ๋าสิพาย่างเบิ่งเนาะจ้ะเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สิพาย่างไปเบิ่งสถานการณ์บ้านเมืองเขาเจ้าค่ะพี่น้อง อันนี้คือเป็นสวนดอกไม้ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องแต่ถึงสิภาพบ่สวยบ่ชัดเจนบ่ใกล้ก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิเอาใกล้ๆเข้ามาให้เบิ่ง แต่มัน ก็คือคันภาพใกล้มันก็บ่อันนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เห็นชัดบ่ค่ะพี่น้อง นี่สถานที่นี้ช่วงนี้ดอกไม้ยังบ่ทันออกดอกหลายเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ถ้าดอกไม้ออกดอกหลายนี่ งามงามเด้ค่ะพี่น้อง นี่ ก็บ่รู้ผู้ช่วยไอ้พยาบาลมาผู้ช่วยหมอมา นี่เขาเจ้ามา <laughs> อิหยังหรือเมียเขาเจ้ามาเบิ่งดูแลมันผู้เฒ่าหลายเขาเจ้าก็สิมาเพื่อว่าเขาเจ้า เพื่อมีคนป่วยล่ะจ้ะสิมีผู้โทรเข้าไปเพราะว่า เขาเจ้าสิเป็นพยาบาลที่ช่วย คนผู้เฒ่าแหมจ้ะเขาเจ้าผู้เฒ่าเขาเจ้ามาเดินออกกำลังกายเขาเจ้ามาจั่งซี้ เพราะว่า คันบ่สบายเขาเจ้าก็สิได้ทันท่วงทีเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ เขาเจ้าสะดวกสบายกว่าอยู่บ้านเราอยู่เดะค่ะพี่น้อง เขาเจ้า นี่ค่ะพี่น้องเพราะว่าตะเว็นมันแดดมันส่องเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ แดดส่องยายจ๋าก็บ่ได้ภาพสวยงามดอกจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวยายจ๋าสิพาย่างไปทางนั้นจักหน่อยก่อน ภาพบ่นิ่งก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะ ดอกไม้ค่ะพี่น้องสวยงามเขาเจ้าก็สิมีชื่อเขียนไว้ปักไว้จั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้อง นี่ มีทุกต้น มีทุกอัน ก็มาเพราะว่าล็อกนี้เขาเจ้าก็สิเฮ็ดเป็นต้นไม้ ต้นไม้สีเขียวต้นไม้มีใบค่ะ นี่เขาเจ้าก็เขียนชื่อ ติดไว้จั่งซี้เบิดละจ้ะพี่น้อง นี่ มาเที่ยวก็คืออยู่ในกรุงเทพอยู่บ้านเราล่ะจ้ะสวนสาธารณะสวนดอกไม้ แต่ว่า <laughs> ยายจ๋าบ่เคยได้ไปเที่ยวในเมืองกรุงเทพแต่ว่ายายจ๋าวาดภาพเอาซื่อล่ะจ้ะพี่น้อง นี่สวยงามบ่คะพี่น้อง สวยงามอีหลีค่ะ นี่ มาชมของสวยๆงามๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่ก็อีกชนิดหนึ่งจ้ะมีชื่ออยู่เด้อจ้ะพี่น้องแต่ว่าย่าจ๋า <laughs> บ่รู้จักชื่ออ่านชื่อของเพิ่นบ่ได้ กับภาษาของย่าจ๋าก็จะมันเก่งหลาย <laughs> ไปสิมาย่าจ๋าบ่ได้โง่เดะ แต่ย่าจ๋าฉลาดหน่อย <laughs> ย่าจ๋าความจำบ่ดี <laughs> ล่ะค่ะพี่น้อง นี่ ก็พามาเบิ่งดอกไม้แต่ละชนิดแต่ละหลากหลายแต่ว่าเดี๋ยวถ้าช่วงเดือนสิงหากันยาจ้ะพี่น้องตรงนี้สิเต็มไปเบิด เต็มไปเบิดด้วยดอกเต็มดอกได้จ้ะ นี่ช่วงนี้กำลังตูม กำลังตูมเนาะค่ะพี่น้องเนาะนี่ บ่ดอกเพิ่นก็กำลังตูมกำลังนี่อีกเดือนหน้าค่ะพี่น้อง นี่เดือนหน้า นี่ ดอกอันนี้ก็เป็นคล้ายๆผักบุ้งแหละจ้ะ <laughs> แต่มันเป็นสีขาวแต่ที่พวกยายจ๋ากินมันเป็นสีมันสิเป็นคนละสีกัน นี่จ้ะพี่น้อง ดอกไม้สวยงามดอกกำลังออกเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะพี่น้องดอกไม้สวยๆงามๆ เพราะว่าตอนนี้มันเป็นตอน บ่ายโมงเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ ยายจ๋าสิพาขึ้นไปย่างหม้องที่มีน้ำตกเนาะจ้ะ นี่อีกกะต้นหนึ่งจ้ะ นี่ค่ะพี่น้อง สวยงาม ดอกไม้มีดอกไม้แปลกๆหลากสีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวยายจ๋าสิพาย่างไปหันก่อน พาย่างไปนั่นก่อนจ้ะเดี๋ยวเวลา <laughs> พี่น้องอย่าฟ้าวเบื่อฟ้าวเซ็งกันเด้อจ้ะพี่น้อง อย่าฟ้าวเบื่อฟ้าวเซ็งกันเด้อเดี๋ยวยายจ๋าพามาเบิ่ง ดอกไม้แปลกๆสวยๆงามๆจ้ะ นี่ค่ะพี่น้อง นี่ สวยๆงามๆบัดนี้ ต้นนี้ก็ ไปได้ด้วยสีแดงค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง <laughs> ค่ะพี่น้องย่าจ๋าขอบคุณหลายๆเด้อที่มาเบิ่งมาชมกันเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยนั่งแล้วก็ลุกขึ้นก็สิบ่ได้ <laughs> ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะพี่น้องอยากออกกล้องนำ แต่ก็ออกบ่ได้เนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายๆค่ะที่มาติดตามมาชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกริ๊งๆให้นำแหน่เด้อจ้ะเด้อขอบคุณค่ะ